อืมดอกงามคักดอก อืมมาคือดอกไม้แท้เนาะพี่น้องเลยอืม สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพ้อกับแม่น้องเอมิลี่อีกแล้วจ้า มื้อนี้น้องแม่น้องเอมิลี่มาเก็บเห็ดกับเก็บบักบลูแบร์นำจ้า แต่ว่าอัน แมงเพิ่นหลายเนาะแม่น้องเอมิลี่ก็เลยสิเอาหมวก มาใส่กันยุงกันแมงจ้ะ เห็นบ่พี่น้องปาดดอกยางบักงามเลยจ้ะ เบิ่ง ปาดขาใหญ่ค่ะพี่น้อง เพิ่นน่ะ ขาใหญ่ๆงามๆเลย อืม มีอีกบ่มีอีกบ่ทั้งใต้ ปาดพี่น้อง อ่อนซ้อนในบาทนี่เด้ เบิ่งดอกนี่ อืม ใส่แต่หมวกถุงมือก็บ่ใส่แม่น้องเอมิลี่ก็ได้ เห็นเห็ดหรือเปล่า ใส่ละอีกมุมหนึ่งอยู่หม้องนี้พี่น้อง นี่นะ ดอกบักงามหนึ่งอันนี้น้อยน้อยคือบ่น้อยบ่น้อยปานใด บ่น้อยพะนะ <laughs> ตัวเจ้าของ เจออีกแล้วจ้า อืมดอกงามๆทั้งนั้นเลย นะจ๊ะ อืม จ้ะพี่น้อง ดอกงามๆแม่น้องเอมิลี่เห็นอีก ดอกหนึ่งมึงให้คุณตาเก็บหมากบลูเบอร์รี่ไว้ท่า แม่น้องเอมิลี่แล่นเก็บเห็ดก่อนจ้ะพี่น้อง ใส่ละเห็นดอกหนึ่งไวๆอยู่เนี่ย เด้ดอกหนึ่ง งามๆ จ้ะ ปาดพี่น้องเบิ่ง เกือบบ่เห็นยังวะ ปาดงามงามงามคักงามแน่พี่น้อง เพิ่นน่ะ ขาบักใหญ่ สุดยอดเลย อืม ปาดติโดโอ้ขาหัก อืม เบิ่งพี่น้อง กลุ่มเดียวจุเดียว เสียงเกือบกระไดตุดติดตุดติดอยู่ก็ยังเสียงตด <laughs> คันเล็ดลอดออกไปว่ามันตดเด้อพี่น้องเสียงเกือบบูดจ้ะ <laughs> แม่น้องเอมิลี่ก็ได้ มาคนเดียวของหัวก็เป็น มึงห้อยข้าเจ้าเก็บไปแล้ว อืม ขาเพิ่นจะแม่นอวบคัก อวบ เอ้า เบิ่งพี่น้อง ดอกหนึ่งอยู่ฝั่งพี่ พี่นะ งามคัก แม่นเห็ดบ่พี่น้อง ว้า ปาดติโท พ่อย่างบักงามเลยพี่น้องเอ้ย ดอกบักเป่งเป่ง เพิ่นน่ะอีกหมองหนึ่ง ดอกเป่งๆงามๆเลยพี่น้อง อืม รุ่นนี้ต้องค่อยๆดึง เพราะมันดอกมันบานคัก อืม เสียงต้องตัดขาเลย ตัดขาทั้งไตเลยพี่น้อง พุ่นน่ะ ดอกงามคัก โอ้ย พี่น้องเอ้ย ปานดอกไม้ งามหลาย มาจกอันนี้ออกบาดนี่ เบิ่ง ดอกใดเทิงๆล่ะ อืม คือดอกไม้แต่เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย อ่อนซอน เบิ่งดอกนี่ อืม นะพี่น้อง ดอกบางใหญ่ ปาด โอ้ย หัวขาด หัวขาด หัวขาด